สวัสดีค่ะ วันนี้คุณแม่มีเรื่องเล่าแบบชาวบ้านให้ฟัง วิธีรับมือกับคนขี้อวด ขี้โม้ อวดร่ำอวดรวย ที่เขามาปฏิสัมพันธ์กับเรา จริงๆ คุณแม่ไม่ใช่นักจิตวิทยาไม่มีข้อมูล ในเชิงเอกสารหรือ paper อะไร แต่คือใช้วิธีแบบชาวบ้านชาวบ้าน คือเราเจอคนขี้อวด มันจะมี ลักษณะอวดเนี่ย อวดร่ำอวดรวย อวดลูก อวดสามีอะไรทำนองนี้ คือ เราต้อง มองเขาว่าที่เขาอ่ะอยากอวดร่ำอวดรวย อวดทุกอย่างอ่ะอวดให้มันเหนือกว่าเรา แสดงว่าสิ่งที่เขาต้องการที่จะไปถึงเป้าหมายอันสูงสุดของเขาอ่ะแสดงว่าเขาอ่ะคืออยากมีเหนือกว่าเรา ถ้าไม่งั้นเขาก็คงไม่อวด บางทีอ่ะ เวลาเราเจอคนแบบเนี้ยเขาจะตั้งต้นอวดเลยทั้งที่เฮ้ยเราภาษาสนทนาคนเราอ่ะก็ควรจะถามสารทุกข์สุขดิบ ถามไถ่กันแล้วก็ให้กำลังใจกันในสิ่งที่ มันเป็นไปในตามสถานการณ์อ่ะ ไม่ใช่แบบพอมาถึงมันก็มีนะคนที่ตั้งหน้าตั้งตาที่จะอวดเลยอ่ะ มีเช่นกัน ในสถานะไม่ว่าจะเป็นเพื่อนเก่าหรือ คนที่ทำงานเก่าหรือคนที่เราคบหาอยู่ปัจจุบันหรือญาติพี่น้องอะไรเงี้ยมันก็จะมีแบบนี้นะ เวลาไปเจอเขาเนี่ย บางครั้งอ่ะเราพยายามที่จะคิดหาวิธีที่จะแบบ หลีกเลี่ยงนะ เชื่อไหมว่าบางครั้งเวลาแม้แต่เราจะหลีกเลี่ยงจากการสนทนาหรือฟังทนฟังในเต็มลิมิตของเราแล้วเช่นกันเราไม่ไหวแล้วเราไม่อยากฟังอ่ะเราอยากถอยห่างออกมาเราขอตัวไปเข้าห้องน้ำเชื่อไหมว่าบางคนน่ะแล้วเข้าห้องน้ำเสร็จ เขาก็ยังรอที่จะเล่าต่อมันมีแบบนี้ด้วยนะทุกคน คุณแม่ก็เลยแบบเฮ้ ใครมีวิธีที่ดีที่จะรับมือกับคนแบบนี้ได้มั่งอ่ะคือเขาอ่ะ มันไม่ถึงขนาดว่าเขาเป็นพิษเป็นภัยอะไรกับเราหรอกแต่ บางทีเราก็ไม่ได้อยากฟังบางทีเราก็ไม่ได้อยาก จะรับเรื่องราวแบบนี้มันมากมากจนแบบ มันอาจจะไม่ได้มี ประโยชน์อะไรสาระสำคัญกับเราจนเราจะต้องฟังจนให้ถึงคุณให้คุณสุดใจหรือสุดความต้องการของคุณน่ะ คือ คุณแม่เนี่ยเพิ่งไปเจอมาสดๆร้อนๆนะทุกคนเป็นเพื่อนเก่า ขอเมาส์เพื่อนเก่าหน่อย คือเพื่อนที่ไม่ได้สนิทมากอะห่างๆกัน แต่เหมือนกับว่าเฮ้ยเจอกัน เป็น10กว่าปีเรามาเจอกันเราควรจะถามไหมว่าเธอสบายดีไหม สุขภาพเป็นยังไงบ้างเราแก่กันแล้วนะเธอยังสุขภาพดีหรือเปล่าคุณพ่อคุณแม่ยังอยู่ไหมสบายดีไหม ฉันเป็นกำลังใจให้เธอนะเธอโชคดีนะนี่คือการสนทนามันควรจะสั้นๆและก็ได้ใจความแล้วก็มีความหมายที่กินใจลึกซึ้ง น่าประทับตาตึงใจแบบนี้ไม่ใช่แบบมาถึงเฮ้ยเธอทำงานอะไรอ่ะ ฉันทำงานแบบนี้นะฉันอยู่ในตำแหน่งที่สูงแบบนี้นะอะไรเงี้ยหรือลูกเธอล่ะลูกเธอเรียนโรงเรียนไหนลูกฉันเรียนโรงเรียนดีมากนะลูกฉันสอบได้เกรดดีมากนะลูกฉันเรียนพิเศษที่นั่นนะแล้วลูกเธอล่ะอะไรเงี้ยหรือสามีฉันทำงานตำแหน่งนี้นะเขาเป็นอย่างนี้นะเขาดีนะเอาใจนะหรือแบบเธอขับรถอะไรมายังไง บ้านเธออยู่ไหน คืออย่าถามอะไรที่มันเป็นแบบนี้เลย คือถ้าถามแล้วก็บวกไปกับความอยากอวดเรื่องของตัวเองด้วยอย่างเช่น ลูกฉันเรียนเก่งนะ ถ้าไม่มีลูกก็เอาหลานมาอวดนะหลานฉันเรียนเก่งมากนะลูกฉันเรียนเก่งมากนะเรียนโรงเรียนนี้นะลูกเธอล่ะ บ้านฉันมี2หลังนะฉันซื้อไว้2หลังนะ3หลังนะฉันชอบซื้อบ้านจังเลยอะไรเงี้ยรถฉันมีอย่างนั้นอย่างนี้คือ ทุกคน คือคุณแม่ไม่เข้าใจ ว่า คุณแม่อาจจะเจอลักษณะนี้บ่อยนะแต่คุณแม่ไม่เข้าใจ ว่า มันมีวิธีไหนที่จะหลีกเลี่ยงคนแบบนี้ได้คือหนึ่งเราต้องขอตัวนะขอตัว ก็ได้นะถ้าออกมาได้แต่ถ้าออกไม่ได้เราขอตัวแล้วยังเดินตามอีกอะเพื่อที่ จะพูดให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันแบบ มันเหนือชั้นกว่าเราอะโอเคคุณแม่เข้าใจคุณแม่ก็เลยแบบเริ่ม เข้าใจว่าจุดประสงค์ของเขาเหล่านั้นน่าจะเป็นในเชิงลักษณะว่า อยากให้เราทราบว่าสิ่งที่เขามีและสิ่งที่เขากำลังจะเล่าทุกๆอย่าง เขามีเหนือเรามากกว่าเรานั่นน่าจะเป็นบรรลุเป้าประสงค์ของการสนทนาหรือการพบปะกับเราในครั้งนี้คุณแม่คิดเอาเองนะคิดว่าแบบนั้น คุณแม่ก็เลย ใช้วิธีแบบนี้นะทุกคน ถ้าสมมติว่าเขาบอกว่า ฉัน เธอขับรถอะไรมาอย่างเงี้ยให้เราพยายามถ้าเรารู้แล้วว่าเขาเริ่มอวดให้เรา พยายามด้อยค่าต่ำต้อยด้อยค่าตัวเองให้มากที่สุดให้เขารู้สึกว่าเราไม่มีวันเท่าเทียมเขาเลยนี่น่าจะเป็นจุดประสงค์เดียวที่ทำให้เขาหยุดพูดเรื่องนั้นคือเหมือนกับว่าให้เรามีชีวิตที่มันต่ำต้อยด้อยค่าแล้วแบบไม่มีวันที่จะเทียบเทียมเขาได้เลยอ่ะเขาจะบรรลุเป้าประสงค์สิ่งที่เขาอยากจะอวดอย่างเขาบอกว่าเธอขับรถอะไรมาให้เราบอกว่าแบบฉันไม่มีรถหรอกฉันยืมเขามาอะไรเงี้ยหรือแบบประมาณว่าแบบ รถฉันก็เป็นรถเอ้ยรถเก่าๆนานแล้วเก่าๆพังๆฉันก็ยังขับมา อันนี้จะทำให้เขารู้สึกแบบ หัวใจเขาจะพองโตมากเลยคู่สนทนากับเราที่ขี้อวดเขาจะมีความรู้สึกเขาเหนือกว่าเราละอ่ะเขาจะ บางคนจะจบสนทนาหรือบางคนจะเปลี่ยนประเด็นละอ่ะเริ่มพูดเรื่องบ้าน บ้านเขามีที่นี่นะที่นี่เขาก็ไปซื้อไว้โอ้ยผ่อนนี่ตรงนี้ก็ซื้อสดตรงนี้ก็ผ่อน อ่ะให้เราบอกว่าเออฉันไม่มีบ้านหรอกฉันก็อยู่บ้านหลังเก่าที่เธอเห็นตั้งแต่เด็กนั่นแหละเออฉันไม่มีบ้านฉันก็ยังอยู่กับพ่อกับแม่เหมือนเดิมอะไรเงี้ยเขาก็จะบรรลุเป้าประสงค์เรื่องบ้านไปละทีนี้พอพูดเรื่องลูก แม่ ลูกฉันเพิ่งเข้าม.1 ถามแล้วว่าจบม.6 จะไปเรียนที่ไหนเออลูกเธอเรียนโรงเรียนดังให้เราตอบไปเลยอย่างคุณแม่ก็จะบอกว่าโอ้คงไม่ให้ลูกเรียนแล้วล่ะจบม.3 แล้วฉันก็ไม่มีเงินแล้วฉันว่าจะไม่ส่งลูกเรียนนะจะให้ลูกไปทำงานหาเงินช่วยกันช่วยกันหาเงิน โอเคบรรลุเป้าประสงค์ไปอีกอย่างหนึ่ง สำหรับเขานะคือแบบเขาเหนือกว่าเราไปแล้ว ไม่ว่าจะเป็นพูดเรื่องสามีเรื่องอะไรก็ตามให้เราพยายามที่จะแบบ ต่ำต้อยด้อยค่าตัวเองให้มากกว่าเขาอะแต่ในใจเราไม่ใช่แบบนั้นนะเราไม่ใช่ไปต่ำต้อยด้อยค่าตัวเองนะ ให้แค่รู้สึกว่าต้องการหนีจากการสนทนาเหล่านี้เราไม่อยากฟังอะบางทีเรา มันฟังมากๆแล้วมันรู้สึกแน่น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 ขึ้นมาจนถึงนี่เลยนะทุกคนมันเหมือนจะอาเจียนออกมาบางทีเราไม่ได้ อยากฟังคนที่มา อวดร่ำอวดรวยอวดศักยภาพทุกอย่างที่มันแบบมากมายขนาดนั้นเราไม่ได้อิจฉานะแต่บางครั้งมันไม่ใช่ในเส้นทางที่เรารู้สึกมันรีแลกซ์หรือมีความสุขกับการเจอกันเราไม่ได้อยากฟังแบบนั้นแล้วเราก็โชคดีเห็นไหมเห็นความโชคดีในเรื่องนี้คือ โชคดีที่เราได้เจอคนแบบนั้นเราจะได้รู้ไว้ว่าคู่สนทนาเขาอึดอัดเขาไม่ชอบเขาไม่รีแลกซ์เขาไม่มีความสุขเขาไม่ประทับใจและเขาที่จะ ไม่อยากจะเจอกับเราอีกเลยถ้าเราเป็นคนแบบนั้นเพราะฉะนั้นให้เรารู้ไว้ว่าโชคดีแล้วที่เราเห็นเนี่ยนี่สิ่งที่เขากำลังเป็น เราจะได้ไม่ทำแบบนั้นเราจะไม่ทำแบบเธอโอเคไหมทุกคน แล้วก็ส่วนวิธีอื่นคุณแม่ไม่รู้ใครมีก็มาลองมาแชร์มาคอมเมนต์ให้คุณแม่ฟังบ้างนะว่าเวลาเราเจอคนขี้อวดเยอะๆเยอะๆแบบเนี้ยมาขิงเราทุกเรื่องเลยอะทั้งที่เราแบบ เฮ้ยไม่ได้เจอกันตั้งนานอะถามฉันไหมสุขภาพฉันเป็นยังไงไม่ถามอะสารทุกข์สุขดิบพ่อแม่ฉันเป็นยังไงไม่ถามอะพยายามที่จะขิงเราทุกเรื่องเลย ก็ คุณแม่ก็เลยมาเล่าตามภาษาชาวบ้านให้ฟังนี่แหละว่าถ้าเป็นในภาษาชาวบ้านแบบคุณแม่เนี่ยก็จะใช้วิธีนี้แหละเมื่อไหร่ที่คุณพยายามยกตัวเองให้สูงขึ้นคุณแม่ก็จะทำตัวเองให้ต่ำลงต่ำต่ำต้อยเตี้ยเรี่ยดินให้มากที่สุดแล้วมันจะบรรลุเป้าประสงค์ของคนที่เขา สนทนากับเราแล้วเขาก็จะ หยุด เขาเรียกว่าอะไรหยุดอวดเรื่องนั้นเพราะว่าเขาพอใจแล้วเขารู้สึกฟินมากที่เขาแบบมีอะไรเหนือกว่าก็ให้เขามีไปเราก็ยินดีด้วยที่เขามีความสุขชีวิตเขามีความสุขคือดีใจสิ่งที่ดีกว่าที่เราเห็นเพื่อนหรือคู่สนทนาของเราที่เขากำลังแบบทุกข์บางครั้งเราอาจจะเศร้าสะเทือนไปกับเขาแต่ถ้าเขามีชีวิตที่ดีได้ขนาดนั้นทุกสิ่งทุกอย่างดีมากขนาดนั้นเราก็ยินดีด้วยดีกว่าเห็นเพื่อนทุกข์ แต่เพียงแต่ว่า ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าบางทีเราก็ไม่ได้อยากจะ ฟังมากๆมันอาจจะเป็นความรู้สึกก็ได้นะว่าเรารู้สึกเหมือนเป็นพลังงานอะว่าเรารู้สึกว่าเขาอยากจะขิงเราหรือยังไงก็ไม่ทราบมันเป็นความรู้สึกอึดอัดจนเรารับไม่ไหวอะ ขอบางหนึ่งหรือสองเรื่องก็ได้แต่ถ้าทุกเรื่องเลยก็มันแน่นเกินไปเราเต็มอะเต็มเต็มเต็มจนถึงนี่แล้วทุกคน เต็มขึ้นมาจากกระเพาะเต็มขึ้นมาจนเหมือนจะอาเจียนออกมาเรารับไม่ไหว รับไม่ไหวจริงๆเราก็เลยต้องรีบด้อยค่าตัวเอง เพื่อที่จะให้คู่สนทนาได้จบกับบทสนทนาแล้วก็จากกันไปอย่างสงบแล้วก็ หวังว่าเราจะไม่ได้เจอแบบนั้นอีกและเราก็จะไม่ทำแบบนั้น กับใครเช่นกันนะคะทุกคนวันนี้มีเรื่องมาเมาส์แบบนี้แค่นี้นะคะไว้เจอกันใหม่สวัสดีค่ะ